ตอนนี้มาดูคอนะครับ แต่ก่อนที่นักศึกษาจะดูคอนักศึกษาอาจจะต้องปรับตรงบริเวณขากรรไกรตรงนี้นิดนึง คือความจริงขากรรไกรของหุ่นเหลี่ยมตัวนี้ความจริงมันอาจจะดูทะแยงมากไปนิดนึงมันอาจจะไม่เหมือนแบบ เพราะว่าพอหุ่นกล้ามเนื้อตัวนี้ ลักษณะการทะแยงมุมเนี่ยของหุ่นกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีน้อยกว่า นั้นอาจจะปรับนิดนึงก็คือขากรรไกรของหุ่นกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีความยาวมากกว่าหุ่นเหลี่ยมนะครับ อันนี้อาจจะปรับมานิดนึงเพื่อให้มีความใกล้เคียงกับแบบมากขึ้นนะครับ ขยับมานิดเดียวนะครับไม่เยอะนะครับแค่นี้ เพิ่มนิดนึงนะครับเพิ่ม เพื่อที่จะได้เหมือนแบบมากที่สุดเนาะครับ ตรงบริเวณเพนใต้ขากรรไกรตรงนี้นะฮะ เราก็ค่อยๆปรับให้มันมีความซอฟต์ลงมาเลยนะครับแบบนี้นะครับ ขยับขากรรไกรเขาลงมานิดนึงนะครับ จะได้มีความใกล้เคียงกับหุ่นมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่เขาซอฟไปเลยนะครับ ค่อยๆค่อยๆซอฟไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำคอแล้วครับ ตอนนี้เวลาทำคอนะครับนักศึกษาตอนนี้จะมีกลุ่มก้อนกล้ามเนื้อใหญ่ๆนะครับอยู่ 2-3 จุดที่นักศึกษาจะต้องดูนะครับเวลาทำคอสิ่งแรกที่นักศึกษาจะต้องทำก็คือกล้ามเนื้อตัวนี้ก่อน นะครับเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อ sternomastoid sternomastoid จะเป็นกล้ามเนื้อที่ยึดระหว่างตัวบริเวณปุ่มกระดูกไหปลาร้า วิ่งเข้าหากะโหลกท้ายทอยนะครับคือบริเวณนี้จากปุ่มกระดูกไหปลาร้าเนี่ยวิ่งเข้าหา ปุ่มท้ายทอยซึ่งเราเห็นเป็นท่อใหญ่ๆตรงนี้เขาเรียกว่าไอตัวกล้ามเนื้อ sternomastoid นะครับ นักศึกษา drawing ตรงนี้ก่อน ดูให้ดีนะครับ drawing เลยนะครับ จับจังหวะตรงนี้ให้ได้นะครับจับความใหญ่ตรงนี้ให้ได้ ความเป็นหุ่นเหลี่ยมเนี่ยมันมีลักษณะเป็น plane 1 2 3อยู่แล้วมันจะมีลักษณะโค้งแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ นะครับ พอเราได้ sternomastoid ตรงนี้ให้นักศึกษากรีดตรงนี้ลงไปนิดนึง เพื่อให้จุดอื่นเนี่ยต่ำกว่าตัว sternomastoid นะครับแบบนี้นะครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับ แล้วตัว sternomastoid เนี่ยนะครับพอมาถึงในจุดนี้จะถูกแยกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งจะมาเกาะตรงบริเวณ หัวของกระดูกไหปลาร้านะครับก็คือบริเวณนี้นักศึกษาแยกมา และอีกจุดหนึ่งจะถูกแยกออกมาจากบริเวณกึ่งกลางของบริเวณกระดูกไหปลาร้าก็จะแยกออกมาแบบนี้นักศึกษาทำแบบนี้ก่อนนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนักศึกษานะครับค่อยๆเพิ่ม volume นะครับค่อยๆเพิ่ม volume นิดนึงไม่ต้องเยอะนะครับ ดูนะครับตรงนี้ขุดไปก่อนก็ได้นะครับ ขุดไปก่อนรักษาฐานตรงนี้ไว้นะครับ รักษาฐานไว้นะครับฐานเรียบร้อยดีแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ นี้เราปรับให้เพนตรงนี้มีลักษณะกลมนะครับอันนี้เราก็ค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆลดด้วยนะครับทั้งเติมทั้งลดเลยนะครับดูให้ดี เติม เวลาเติม sternomastoid จะสูงกว่าขากรรไกรไม่ได้นะครับ ดูให้ดีนะครับเติมเนื้อแค่พอเป็น volume นะครับ เป็นกล้ามเนื้อคอชิ้นใหญ่เราจัดการก่อนนะครับชิ้นนี้ เราทำชิ้นนี้ได้ชิ้นอื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ ค่อยๆเพิ่มเนื้อเข้าไปนะครับแล้วก็ดูเส้นด้วยนะครับเพราะว่าเส้นมันไม่ตรงเหมือนหุ่นเหลี่ยมแล้วนะครับเส้นมันจะมีความโค้งเพราะว่ามันมีความอูมของกล้ามเนื้อเข้ามาด้วยนะครับ นักศึกษาดออิ่งตรงนี้ให้ดีว่ามันอูมยังไงแล้วลงมายังไงนะครับ แต่ว่ามันก็จะอยู่ในโครงสร้างของหุ่นเหลี่ยมเห็นไหมฮะ คือถ้ามันเติมมันก็เติมนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ ถ้างานนี้นะครับใครสามารถทำหุ่นเหลี่ยมได้ดีเนี่ยหุ่นกล้ามเนื้อเนี่ยก็ง่ายเลยนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ปรับนิดเดียว ตรงส่วนนี้แทบไม่ต้องไปเติมเลยนะครับนักศึกษา นะครับให้ปรับจากเพนเนี่ยให้เป็นวอลลุ่มได้เลย จะมาเติมแค่เฉพาะตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ให้สอดเข้าไปนิดนึงนะครับให้มีลักษณะสอดเข้าไปนิดนึง สร้างมิติความลึกให้เขาหน่อยนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับเติมเนื้อดินนิดนึงเพิ่มเป็นเส้นเอ็นขึ้นมานะครับมายึดเกาะ ตรงนี้ก็ต้องเมานิดนึงนะครับ ให้ยึดพอดีกับตัวขอบของฐานเลยนะครับ มายึดบริเวณหัวขาหัวของตำแหน่งไหปลาร้านะครับ กระดูกไหปลาร้า ลงมาให้สุดฐานเลยนะครับ ให้พอดีกับฐานเลยอย่างนี้นะครับ ลงมาให้สุดเลยนะครับ ตรงส่วนตรงท้ายทอยตรงนี้แทบไม่ต้องเติมเลยนะครับเนื้อดินได้แล้วนะครับแค่ปรับทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ปรับเพนนิดหน่อยนะครับ ทิ้งดออิ่งไว้ก่อนนะครับ sternomastoid เสร็จแล้วนะครับต่อมาก็คือกล้ามเนื้อคุมท้ายทอยนะครับนักศึกษาดูตรงนี้ให้ดี drawing ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกล้ามเนื้อคุมท้ายทอยเนี่ยมันจะมาคุมตรงบ่าด้วยนะครับ แบบนี้นะครับเส้นจะมีลักษณะแบบนี้ มันจะเป็นกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่เหมือนกันมันจะมาคุมหัวไหล่คุมหัวไหล่แล้วก็คุมขา โทษทีคุมหัวไหล่แล้วก็มาคุมท้ายทอยนะครับ จะมีพื้นที่ต่ำกว่าตรงบริเวณ sternomastoid นิดนึงนะครับพอได้เส้น drawing ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับนักศึกษา กดลงไปนิดนึง แล้วก็แทบจะไม่ต้องเติมเหมือนกันนะครับ ปรับ plane นะครับปรับ plane ให้กลมแบบนี้นะครับ ปรับ plane ให้กลมแบบนี้ เพราะมันเป็นระยะไกล ถ้าจะเติมอะไรได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยว relief มันจะเสียนะครับ แล้วก็มาเติมตรงนี้นิดนึงนะครับความโค้งตอนนี้มันยังเป็นหุ่นเหลี่ยมอยู่มันเป็นสันนะครับแต่พอเป็นหุ่นกล้ามเนื้อตรงนี้จะโค้งเนาะ เส้นเอาไลน์ตรงนี้นะครับปรับเส้นเอาไลน์ตรงนี้นิดนึง บางๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับเอากล้ามเนื้อคุมท้ายทอยก่อนนะครับ ปรับเพนให้เป็นวอลลุ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความโค้งนะครับ เติมเนื้อดินตรงนี้นิดนึงนะครับ ครับเพิ่มวอลลุ่มให้มีความโค้งนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปคุม นะครับ ระวังในเรื่องของระยะให้ดีนะครับ ดูเรื่องของ relief ด้วยนะครับ ไม่ใช่เติมเพลินเลยนะครับ ดูเรื่องของระยะดูเรื่องของ relief ด้วย เพราะมันยังมีความเป็นนูนต่ำอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็เอา drawing กลับมาก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อชั้นในนะครับ กล้ามเนื้อชั้นในเนี่ยมันจะมีเอ็นนะครับ มันจะมีเอ็นวิ่งพาดผ่านตรงนี้1เส้นนะครับ ที่เราเห็นชัดๆอยู่นะครับ นักศึกษา drawing มาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ขุด ส่วนอื่นให้ต่ำลงไป ง่ายครับ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของกล้ามเนื้อชั้นในนะครับ หรือถ้ามันเกะกะมากก็ขุดไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเติมเอ็นที่หลังก็ได้ครับ ขุดไปก่อนเลยก็ได้ครับ จะได้ไม่เกะกะ ขุดตรงนี้ให้ต่ำลงไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเส้นเอ็นอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็ค่อยๆเติม ไม่ได้เห็นอะไรเยอะมากนะครับ นิดเดียวนะครับ เป็นเนื้อนิดเดียว ให้กลืนเข้ากับตัวฐานเลยนะครับ ฐานยังต้องรักษาความเป็นสันเหลี่ยมตรงนี้อยู่นะครับ มันเป็นฐานเดิมของหุ่นเหลี่ยมนะครับ ใช้ได้ นะครับ ไม่ต้องไปปรับนะครับ โอเค ตอนนี้ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาฝั่งลูกกระเดือกนะครับ ตอนนี้ลูกกระเดือกนะครับนักศึกษานะครับ ดูตรงเส้นนี้ให้ดีนะครับสองเส้นนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นโครงสร้างนะครับของตัวเอ็นที่ยึดตัวลูกกระเดือกไว้นะครับ อันดับแรกนะครับคล้ายๆกับจมูกเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่นักศึกษาต้องก่อนก็คือ drawing ก่อนนะครับ เติมแค่เฉพาะตรงนี้ตรงนี้อย่าเพิ่งไปเติมนะครับ ด้านข้างไม่ต้องไปเติมนะครับ จัดการกับตรงบริเวณที่เป็นเขาเรียกว่าลูกกระเดือกก่อน ดูความโค้งของเขาก่อนนะครับว่าโค้งยังไง เติมเลยนะครับ อยู่ใน relief นะครับ อยู่ในระยะของเขานะครับ ตรงนี้ก็ใช้ไม้ปั้นเก็บนะครับ ให้เรียบร้อยก่อน นะครับ ตอนนี้มาดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ที่เขาเรียกว่าเหนียงนะครับ มันจะวิ่งลงมานะครับนักศึกษาเติมเส้นตรงเหนียงนี้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะเห็นชัดตรงนี้ช่วงด้านบนนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นจุดที่ค่อนข้างเห็นชัดนะครับ เหนียงจะเป็นเส้นเอ็นนะครับที่ยึดนะครับ เป็นเส้นเอ็นที่ยึดตรงบริเวณลำคอเรานะครับ วิ่งลงมาจับบริเวณกระดูกไหปลาร้าเหมือนกันนะครับ แต่เข้าไปทางด้านในนะครับ แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้เห็นชัดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สองเส้นนี้ดูให้ดีนะครับ แล้วขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ก็เติมวอลลุ่มได้เลยครับ เติมวอลลุ่มด้านข้างเพื่อให้รับกับความสูงของตัวลูกกระเดือกได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งที่เราเห็นก็มีกล้ามเนื้อนะครับ sternomastoid อีกฝั่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับ drawing มา อันนี้ก็จะเป็นเอ็นที่ยึดนะครับนักศึกษาเติมได้เลยนะครับ ก็จะไม่ยุ่งยากอะไรมากแล้วนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของความโค้งนะครับ เราก็จะเห็นความโค้งตรงนี้ของไอตัวกล้ามเนื้อ sternomastoid นะครับ เติมนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มาจับตรงบริเวณ นะครับ ขากรรไกรนะครับ ตรงบริเวณ ไหปลาร้านะครับ ตรงนี้ drawing เนาะนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อคุม หัวไหล่นะครับ แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ อันนี้อาจารย์จะพาเข้ามาดูนะครับในส่วนของลำคอที่ทำเสร็จแล้วนะครับ นักศึกษาดู drawing ในสิ่งที่อาจารย์ทิ้งเอาไว้นะครับ อันนี้คือกล้ามเนื้อ sternomastoid นะครับที่อาจารย์บอกนะครับ วิ่งจากท้ายทอยนะครับ มาจับตรงบริเวณหัวของปุ่มกระดูกไหปลาร้าตรงนี้นะครับ จะแยกออกเป็น2ส่วนแบบนี้นักศึกษาดูนะครับ มันจะแยกเป็น2ก้อนแบบนี้นะครับ ก้อนหนึ่งมาจับที่หัว ก้อนหนึ่งมาจับส่วนบริเวณกลาง กระดูกไหปลาร้านะครับ แยกเป็น2ส่วนแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่2เนินนะครับเนินนี้นะครับวิ่งมานี่เนินนี้นะครับอยู่ด้านในสอดอยู่ต่ำกว่านะครับวิ่งมานี่ นะครับกล้ามเนื้อ คุมท้ายทอยนะครับมันจะวิ่งมาคุมบ่าด้วยตรงนี้นะครับเป็นผืนใหญ่ นะครับ ดูให้ดีลักษณะนะครับรักษาดออิ่งตรงนี้ให้ดี ขูดตรงนี้ให้ลึกตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อชั้นในนะครับ แนบไปกับตัวฐานได้เลยนะครับ มีเส้นเอ็นยึด1เส้นตรงนี้นะครับที่เห็นชัด นะครับลูกกระเดือกนะครับเส้นเหนียง2เส้นนี้ดูให้ดีนะครับวิ่งมาจับ นะครับ ดูความโค้งดูความกลม นะครับของตัวลูกกระเดือกวิ่งลงมานะครับฝั่งนี้ดูเส้นเอาไลน์ให้ดี มาอย่างไงนะครับฐาน ยังใช้ฐานของ หุ่นเหลี่ยมอยู่ความจริงในแบบเนี่ยฐานมันจะค่อนข้างกว้างออกมาอีกนักศึกษาไม่ต้องไปทำนะครับเอาแค่นี้พอ นะครับทำตามแบบที่อาจารย์บอกนะครับที่อาจารย์ทำเป็นตัวอย่างเอาแค่นี้พอ ไม่ต้องไปเพิ่มฐานเหมือนกับแบบที่อาจารย์ถ่ายรูปให้ นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนการตกแต่งผิวให้สวยงามนะครับ เวลาเราแต่งตอนนี้เราก็จะแต่งไปพร้อมๆกันนักศึกษาดูนะครับมันยังมีอย่างเช่นตรงบริเวณกะโหลกนี่ยังเป็นกะโหลกของหุ่นเหลี่ยมอยู่เลยนะครับ ลูกตานะครับลูกตายังเป็นหุ่นเหลี่ยมอยู่เลยนะครับ ฐานยังเป็นส่วนของหุ่นเหลี่ยมอยู่เลยนะครับ เพราะนั้นนี่คือการปรับจากหุ่นเหลี่ยมให้เป็นหุ่นกล้ามเนื้อนักศึกษาดูให้ดีนะครับและพยายามทำตามขั้นตอนที่อาจารย์สอน ทุกๆขั้นตอนนะครับจะได้ไม่งง นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็มาดูเรื่องการตกแต่งผิวนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ